มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยหลังจากอยู่กินกันมานานเป็นปีอยู่ดีๆเนี่ยผัวก็มีเรื่องอยากสารภาพกับเมียและเมียก็มีเรื่องจะสารภาพกับผัวเช่นกัน
อืม
อีผัวเนี่ยก็เลยบอกคุณผมมีเรื่องจะสารภาพ
อืม
อีเมียก็บอกอะไรคะพี่มนัสอ่านี่ผัวชื่อมนัสเออมนัสพี่มนัสอีผัวก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนน่ะผมอะไม่หน้าตาแบบนี้นะอีเมียก็เลยสงสัยไงก็เลยบอกแล้วเป็นยังไงล่ะคะอีผัวก็เลยตอบกลับว่าจมูกผมเนี่ยบานตัวก็ดำฟันก็เหยิน
มนัสด้วยนะชื่อมนัส อืม อืม
หัวก็ล้านคือผมเนี่ยไปทำศัลยกรรมก่อนที่จะมาเจอกับคุณเมื่อปีที่แล้วผมขอโทษที่ไม่ได้บอกคุณตรงๆนะ
อืม
อีเมียก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะและอีเมียก็เลยบอกว่าฉันก็มีเรื่องจะสารภาพเหมือนกันพี่คะพี่ไม่สงสัยในตัวฉันบ้างเหรออีผัวก็เลยบอกว่าสงสัยอะไรคุณล่ะพี่ฟังฉันดีๆนะพี่มนัสพี่ดูหน้าฉันดีๆให้ชัดๆกูอะสมชายเพื่อนมึงสมัยเรียนน่ะมึงจำไม่ได้เหรอ
ขอร้องนะแบบแสดงว่าต้องเนียนมากแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
ไกยังสับสนอยู่อ่ะ
ไม่พี่ ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังเลย
จบแล้ว
จบแล้ว
อุ้ยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย
จบแล้วพี่จะไม่พูดซ้ำนะย้อนไปดูที่ต้นคลิปแล้วกัน